ครึ่งเนี่ยนะสิบห้าคัเรื่องเจ็ดสิบห้าคัเรื่องเจ็ดแต่ชวนพวกเราไปฟูลมูลปาร์ตี้เหรอฟูลมูลปาร์ตี้อะไรพึ่งปล่อยผีอ่ะพี่ผมจะถ่ายจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนอ่ะเป็นนวัตรกรรมใหม่ยุคใหม่ของภาพยนตร์พี่อ,อ๋อ,อแล้วตามมึงแล้วกันจัดแอ๊ดกัน,กน,กนจีป็นไรอะ่ะจีเห็นผู้ชายแก่ๆอยู่บนหลงศพคิดว่าจีบ้าใช่ไหม คนบ้าน่ารักขนาดนี้ก็ดีดิต้องสีดูมีข้าแล้ววะผีเข้าใช่กูรู้ผีตัวไหนสีสีในไว้กไม่คว่ำเลยอย่าให้กันนั้นเลยมันอยู่ข้างหลังกูต <c oughs> ้องยังอยากจะมีชีวิตอยู่อย่าลิงเพลงป้างไปแถวบึงบัวหลังสู่สังข์อนาคนหน้าเดงพีเด้แล้วไฮ้พีชพีเด้ไอ้พีดู จะเล่นอีกละมุกเนี่ยมันมุขติกจนไปผุดไปเกิดทีเดี๋ยวได้เบียดเบียนซึ่งกันเลยพอจะรู้ทางออกจากสุสานแบบจะ๊ะขับไปให้เลี้ยวขวาน้องหมั่นกับพี่เลยกันโอเคปะ่ะรอผัวอยู่ผัวเพลิเมื่มอไหร่เจอกนันนะจ๊ะน้องเดีย๋ยวแตกเพราะั้นเฮ้ยเดี๋ยวมากระเด็น โดมิ่งเทาแล้ววะนอ้องไม่ไปเชนเซเว่นนะเว้ยที่เขาออกเขาออกในตลอาเวลาพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าผัวเผลอเมื่อไรอ่ะเราจะได้เจอกัน